ยังดูหนังมาเวลอยู่อีกเหรอ ตลอดไป ขอเปิดแบบศาสตราจารย์สเนปก็เลยแล้วกันนะครับ บ่งบอกอารมณ์ในตอนนี้ด้วย แม้ว่าจะยังมีหนังออกมาเรื่อยๆครับกอบโกยรายได้อย่างไม่หยุดหย่อนให้กับสตูดิโอ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่ามีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นกับมาเวลที่ครองจักรวาลมาร่วมทศวรรษนี้ ไม่อยากใช้คำว่าขาลงเลยนะครับ เรียกว่าฟอร์มตกก็แล้วกัน และถ้าเกิดจะมีใครสักคนมาหยุดความอีหยังว่าหลังๆของมาเวลได้ ผมก็นึกไม่ออกจริงๆครับว่าจะเป็นใครนอกจากเขาคนนี้ เจมส์กันกับแก๊ง Guardian of the Galaxy ของเขา บอกตามตรงว่าผมเนี่ยไม่ค่อยจะเป็นแฟนของทั้งผู้กำกับแล้วก็แก๊งนี้มากมายขนาดนั้น สไตล์พี่แกเนี่ยเจ๋งจริงๆครับ อันนี้ผมยอมรับเลย แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเป็นอาหารก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แนวที่ชอบสักเท่าไหร่ แม้จะยอมรับว่ามันอร่อยก็ตามครับ อีกส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างคาดหวังกับแกก็เพราะว่าแกดูเป็นผู้กำกับที่ไม่ยอมให้ใครมาแทรกแซงงานหรือว่ายุ่มย่ามกับงานของตัวเองมากจนเกินไปครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นปัญหาสำหรับหนังมาเวลในช่วงหลังๆ มาดูกันครับว่า Guardian of the Galaxy Vol.3 เรื่องนี้จะเป็นยังไงในมุมมองของพวกเราmheemovieครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอขอบคุณ Grinny กันก่อนเลยนะครับ วันนี้mheemovieมีของใหม่มานำเสนอกับ Grinny ครับขนม whole grain ในรูปแบบซีเรียลเหมาะสำหรับทานเริ่มต้นเช้าวันใหม่ หรือจะกินเติมพลังระหว่างวันก็ได้ครับ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ เช่นเคย มี 2 รสชาติให้เลือก รสช็อกโกแลต ตัวขนมเป็นรูปไดโนเสาร์2ลายครับ รสชาติเข้มข้น แถมยังมีช็อกโกแลตชิพให้ด้วยภายในซองครับ และรสที่ 2 ก็คือรสนมสตรอเบอรี่ มี 2 รสใน 1 ซอง รสนมเป็นรูปดาว รสสตรอเบอรี่เป็นรูปดอกไม้ครับ แถมยังมีแคนเบอรี่อบแห้งแท้ๆเลยให้ด้วยในซองครับ ทั้ง 2 รสนั้นมาในแพ็กเกจใหญ่จุใจในราคาเพียงแค่ 25 บาทเท่านั้น แบบซองเล็กก็มีเหมือนกันนะครับ หาซื้อได้ใน 7-Eleven ทุกสาขาครับ ถ้าซื้อครบ 300 บาท นำใบเสร็จไปแลกของพรีเมียมได้ด้วย รายละเอียดดูได้ที่ description เลยครับ Guardians of the Galaxy ในภาคนี้ครับเล่าเรื่องของแก๊งผู้พิทักษ์จักรวาลหลังจากผ่านศึกใหญ่ๆและการสูญเสียมาแล้ว หัวหน้าอย่างปีเตอร์ควิลยังโศกเศร้าอยู่กับการจากไปของคนรักกาโมราแม้ว่าเธอจะกลับมาอีกครั้ง แต่นั่นก็ไม่ใช่กาโมราที่เขาเคยรู้จักอีกต่อไปแล้ว แม้ว่าผู้นำจะจิตใจไม่สู้ดี แต่สมาชิกคนอื่นๆ อย่างล็อกเก็ต กรูท เดรก แมนทิสก็ทำงานอย่างแข็งขัน เพื่อจะได้ปรับปรุงดูแลฐานทัพแห่งใหม่ที่ล้อมรอบไปด้วยชุมชนและเพื่อนร่วมอุดมการณ์มากมาย ขณะเดียวกันนั่นเองครับภัยร้ายปริศนาก็ได้มาเยือน บุรุษที่ร่างอาบไปด้วยสีทอง มันทรงพลังอย่างร้ายกาจดูเหมือนว่ามันจะหมายหัวล็อกเก็ตเอาไว้ครับ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครับ เรื่องย่อเนี่ยอาจจะแปลกหน่อย ผมไม่อยากจะ spoil เนื้อเรื่องเยอะก็แล้วกันนะครับ ความรู้สึกหลังดูเนี่ยก็คือเหมือนเดิมครับ มันเหมือนเดิมจริงๆ เป็นอีกครั้งที่ผมดูหนังของเจมส์กัน แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ชอบขนาดนั้น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ามันเจ๋งแล้วก็โคตรสนุก แต่ในความเหมือนเนี่ยมันก็มีแง่มุมที่แตกต่างอยู่ด้วยครับ และมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้ามันไม่ใช่หนัง Guardian of the Galaxy เดี๋ยวจะอธิบายว่ามันเป็นยังไง แต่บอกได้เลยนะครับว่าหนังเริ่มมา10 นาทีผมก็ซื้อหนังเรื่องนี้แล้ว ในภาคที่ 3 นี้มันเปิดมาด้วยความจริงจังครับ ก็มาถึงภาคที่ 3 แล้วนะ มันจะปูอะไรกันให้มากความ ไม่มีเรื่องราวให้จับต้องครับ มีแต่อารมณ์ที่ถูกเซตขึ้น มันหมองหม่น เหนื่อยล้า สับสน แต่ก็มีความหวังเล็กๆซ่อนอยู่จนกระทั่งเจ้าตัวใน trailer มันโผล่มานี่นะครับ วอลล็อกพี่แกเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกสนใจเอามากๆ แต่สรุปง่ายๆว่าพูดน้อยต่อยหนักก็แล้วกัน คาดเดาได้ยาก และเขาก็ซื่อตรงจนน่าใจหายครับ ในนั้นเนี่ยจะมีเหตุผลว่าทำไม เอาไว้ค่อยว่าก็แล้วกัน แต่ฉากเปิดเนี่ยบ่งบอกถึงอารมณ์ของหนังทั้งเรื่องได้เลยนะครับ เราได้เห็นโทนที่จริงจังมากขึ้นของ Guardians of the Galaxy ภาคนี้ที่แตกต่างไปจาก 2 ภาคแรกอย่างเห็นได้ชัดครับ ตัวหนังเนี่ยยังคงตลกร้ายและก็มีโจ๊กฮาๆอยู่เหมือนเดิม ผสานไปตลอดการเดินทางของแก๊งผู้พิทักษ์ครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่การผจญภัยที่น่าลื่นรมย์สักเท่าไหร่ เพราะเหตุผลในการเดินทางที่เป็นเหมือนเป้าหมายใหญ่ของเรื่องเนี่ยมันคอยย้ำเอาไว้เสมอครับ ถ้าวัดเรื่องความฮาภาคนี้ฮาน้อยที่สุด ไม่ใช่ว่ามุกไม่ดีนะครับ แต่โทนเรื่องของมันเนี่ยหนักเกินกว่าจะฮานั่นเอง ในขณะเดียวกันผมก็มองว่าภาคนี้เนี่ยมันโคตร dark เลยนะครับ มันอาจจะไม่ได้ dark ในด้านฉาก มันไม่ได้มีฉากรุนแรงอะไรที่เราทมใจขนาดนั้นนะครับ แต่มันหม่นในด้านเนื้อหาครับ พอเนื้อเรื่องดำเนินไป เราก็จะได้พบกับความลับของล็อกเก็ตมากขึ้นเรื่อยๆ หนังเนี่ยก็จะแนะนำให้เราได้รู้จักกับตัวร้ายหลักครับ The High Evolutionary พี่แกเนี่ยเป็นทีเด็ดของหนังเลยนะครับ เป็นตัวละครที่ผมมองว่าน่าขนลุก ซึ่งไม่ใช่เพราะว่าฝีมือหรือว่าความโหดครับ ตัวเขาเนี่ยไม่ได้เก่งกาจอะไรเลยนะครับ หรือแม้แต่จะฉลาดล้ำโลกอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเขาเนี่ยมีแนวคิดและมุมมองต่อชีวิตอื่นๆ ได้น่าสะพรึงกลัวเอามากๆ การกระทำที่บัดซบของพี่แกเนี่ยจะชวนให้นึกถึงตัวละครอย่างมังงะที่ผมเคยอ่านอย่างเจ้าบอนดูครับ จาก Made in Abyss ใครที่ไม่รู้จักพี่แกเนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับ อย่าไปทำความรู้จักพี่เขาเลย ให้ชีวิตเจอกับความลื่นรมย์ไปเนี่ยดีแล้วครับ The High Evolutionary เนี่ยเป็นตัวละครสุดท้ายในจักรวาลมาเวลที่ผมอยากจะเผชิญหน้าด้วย หนังเนี่ยจะตัดสลับเหตุการณ์ในปัจจุบันกับเหตุการณ์ในอดีตของล็อกเก็ต เจ้าแรคคูนตัวนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปเป็นยังไง ผมแอบน้ำตาซึมจริงๆกับ part นี้ครับ มันคลาสสิกแบบไม่ได้มีอะไรใหม่ ดูเรียบๆก็จริง แต่มันซ่อนหลากหลายอารมณ์เอาไว้ใน part นี้ครับ ความสัมพันธ์ ความจริง ความลวง และก็ความฝัน เอาจริงๆผมแอบรู้สึกว่า part นี้เนี่ยมันดูน่าสนใจกว่าพวกแก๊งพิทักษ์จักรวาลอีก แต่ก็นั่นแหละครับ หนังเนี่ยจะตัดสลับไปมาฮาบ้าง เศร้าบ้าง ใครที่รู้สึกแบบนี้ตอนดูก็ไม่ต้องกังวลว่าตัวเองเป็นไบโพล่าแต่อย่างใดครับ ตัวหนังมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ และหนังเนี่ยก็ไม่ได้ตัดให้เราจบไปเป็นบทๆนะครับ มันจะเล่าแทรกกันไปอย่างนั้นตลอดทั้งเรื่อง ซึ่งตอนดูก็อาจจะรู้สึกขัดได้นิดหน่อยครับ แต่พอถึงช่วงตอนจบแล้วที่ทุกอย่างมันรวบยอดก็พอเข้าใจครับ ตัวหนังมันจำเป็นต้องเล่าแบบนี้จริงๆ จริงๆแล้วเจมส์กันอาจจะอยากบอกคนดูว่าชีวิตก็แบบนี้แหละ สุขบ้าง เศร้าบ้าง การออกแบบฉากต่างๆ ก็เจ๋งดีมากครับ ทุกอย่างทุกอารมณ์เนี่ยวิ่งตามตัวละครนั้นหมดเลย เจมส์กันเป็นผู้กำกับที่ดึงเอาตัวละครออกมาใช้ได้อย่างโดดเด่นจนหยดสุดท้ายครับ ในทุกแง่มุมจริงๆ ในภาคนี้เนี่ยเราจะได้เห็นฉากที่ feel ประมาณว่าเพื่อนรักเปิดอกทะเลาะกัน ต่างฝ่ายต่างเอาข้อเสียต่างๆนานามาโจมตีกันครับ ตอนดูก็สะเทือนใจเหมือนกัน แต่ว่าทำไมพวกเขาถึงยังอยู่ด้วยกันล่ะ เอาจริงๆแล้ว Guardians of the Galaxy เนี่ย ภาคนี้ให้ความรู้สึกเป็นหนังฮีโร่น้อยมากๆครับ มันดูเหมือนหนังผจญภัยไซไฟอวกาศมากกว่า พวกเขาไม่ต้องการจะแก้ไขปัญหาจักรวาลอะไร ไม่ได้อยากจะยุ่งเกี่ยวกับพวกไหน แค่อยากจะจัดการปัญหาของตัวเอง ช่วยพวกพ้องตัวเองก็พอแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยฝั่งร้ายก็มีมิติครับ แม้จะเล็กๆน้อยๆ แต่ก็เป็นการเสริมที่ชอบมาก เคยคิดไหมครับว่าถ้าหัวหน้าของเราเนี่ยเป็นบ้าเป็นบอไปแล้ว เราจะยังติดตามเขาอยู่ทำไมกัน จะมีคนยอมอยู่เป็นลูกเรือที่ตายไปกับเรือแบบนั้นทุกคนหรือเปล่าครับ ถ้าเราไปดูก็จะได้เห็นฉากที่พูดถึงเรื่องราวแบบนี้ด้วย มันเจ๋งเหมือนกันครับ ดูจบก็รู้สึกว่า มันควรจะมีอย่างนี้มาตั้งนานแล้วหรือเปล่า ซึ่งในตอนดูเนี่ยพวกเราดูแบบ IMAX 3D นะครับ ถามว่าต้องขนาดนั้นไหมเนี่ยผมก็คิดว่าไม่ต้อง 3 มิติก็ได้ แต่ไม่รู้ว่ามันมีโรงแบบปกติไหมสำหรับ IMAX ยังไงถ้าดู 3D ได้ด้วย IMAX ได้ก็ลองดูครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกจริงๆ แบบธรรมดาก็ไม่เสียหายครับ ซึ่งหลังจากดูไปจนจบก็รู้สึกว่า Guardians of the Galaxy ภาคที่ 3 มันก็ดีนะ เป็นภาพยนตร์ที่ครบทุกรสชาติ ไม่ว่าจะฮาเศร้า สนุก แต่ก็อย่างที่บอกครับ มันก็ไม่ได้ขำจนตัวโยกขนาดนั้น ไม่ได้สนุกเป็นบ้าเป็นหลัง หรือเศร้าจนน้ำตาไหล อันนี้เนี่ยไอ้เปรมแต่ว่าผมผู้พูดเนี่ยน้ำตาไหลเยอะเลยแหละ เป็นหนังที่ให้ความรู้สึกดีแบบทั่วไปครับ แต่ที่เด็ดของเรื่องเนี่ยอยู่ในช่วงท้ายครับ ผมรู้สึกว่าเออว่ะ เราเดินทางมากับแก๊งการเดียนกลุ่มนี้นานมากแล้วนะ และพวกเขาเนี่ยก็ผูกพันกันจริง ๆ แม้แต่คนดูก็รู้สึกผูกพันกับพวกเขาครับ เป็นแก๊งเดียวในมาเวลแล้วที่ให้ความรู้สึกว่าพวกเขาเป็นเพื่อนรักกันจริง ๆ บทสรุปการเดินทางครั้งสุดท้ายนี้มันก็เลยตึงใจเอามากๆครับ 8.5 เต็ม 10 จากmheemovieสำหรับหนังมาเวลเรื่องนี้ครับ คงจะไม่ใช่หนังที่ชอบที่สุดในจักรวาลนี้ แต่ว่ามันเป็นหนังที่มีเสน่ห์มากเหลือเกินครับ น่าเสียดายที่เราอาจจะไม่ได้สัมผัสอารมณ์นี้อีกแล้วนะครับ ในจักรวาลมาเวล ผมคิดว่ามันเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของค่ายนะครับ เพราะว่าเจมส์กันเขาจะไปอยู่ DC แล้ว เอาเลยครับ แต่ชีวิตก็ต้องเดินต่อไป เหมือนกับเหล่าผู้พิทักษ์จักรวาลแก๊งนี้นั่นเองครับ ตัวหนังเนี่ยมี end credit 2 ตัว ผมเนี่ยขอไปตีความก่อน ไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไงเหมือนกัน ถ้าได้ข้อมูลอาจจะมาอัปเดตให้ฟังกันครับ แต่ก็เช่นเคยนะครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น การเดินทางครั้งสุดท้ายของเหล่าผู้พิทักษ์จักรวาลครั้งนี้ จะฝากความรู้สึกแบบไหนไว้กับคุณ สัมผัสได้ด้วยตัวคุณเองกับ Guardian of the Galaxy Vol.3 ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ